อืม ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ววันนี้
อี พี
อี พี ที่หกแล้วมั้งวันนี้หกหรือเจ็ดแล้วมั้ง เอออิฐบล็อกเป็นลายแต่ง
เอามาส่งกันนะอยู่รางแต่งตัวไหน
มันครบสามร้อยอันไหมนะ
ครบอยู่มั้งพาเลทพาเลทละร้อยปะ
ก็ เนี่ยครับวันนี้ ถึงเราเทฐานแผ่กันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ช่างบีก็จะมาเทเสา เทเสาโดย ใช้แบบ ไอ แบบไม้ อัด โดยใส่ลูกปูนเข้าไปด้วยที่เราหล่อเข้ามา อ่าแล้วผมให้ดูลูกปูน อ่า เนี่ยลูกปูนเราก็จะหลอง นี่นะครับ หน้าที่ของลูกปูน ก็จะไม่ให้เหล็กมันชิดกับ แบบ แหมอันนี้ลูกปูนไม่นั่นเดี๋ยวช่างเขาขยับอาจจะช่างเขาขยับ ผมมือใหญ่ขยับไม่ได้ ก็ มีอะไรจะอธิบายไหมช่างก่อนที่จะ
ตอนนี้ก็จะ
วิธีการ อ่า เป็นวิธีการละกัน สำหรับคนที่ อยากจะทำบ้านด้วยตัวเอง
โอ้ยไม่เยื่อนเลย
ก็เนี่ยครับ ช่างเขาจะหา center ข้างล่างก่อน ว่ามันเท่าที่เขาขีดไหม เนี่ยครับ ดูว่ามันได้ฉากไหม ที่เขาขีดไหม ไม่มีเดี๋ยวไป ก็ ยังไงต่อช่างเขาก็จะ
ก็จะยึดตีนล็อกตีนก่อน
อ่าช่างเขาจะต้อง
เราก็จะดิ่งเอาระดับจากเส้นนี้ลงไป
พอได้ พอได้ระดับแล้วจากเอ็นแล้ว นี่อ่า ช่างก็จะล็อกข้างล่างก่อนครับ ข้างล่างก็จะใช้ปูน
เราก็เช็คเอาฉากเช็คอีกทีว่ามันจะหนีไม่หนี
อ่า
พอเช็คได้ปุ๊บเราก็ล็อก
เนี่ยครับเดี๋ยวให้ช่างอธิบาย ผมไม่ใช่ช่างนะ ผมก็ไม่ไม่เป็น
เราล็อกเราก็จะใช้ตะปูคอนกรีต
อ่าตะปูคอนกรีตกี่นิ้ว
นิ้วเนี่ย
สองนิ้วมั้งอย่างเงี้ยสั่งมาอ่าสองนิ้วครึ่ง
สองนิ้วครึ่ง สองนิ้ววัวสองนิ้วครึ่ง
ก็ อ่า ก็ล็อกไว้ก่อนเลย ล็อกข้างล่างไว้ก่อน
ให้ดีให้ดีทำนี่เราต้องขีดฮาร์ดเอาแนวเขาเยื่อนใช่ไหม
อ่าขีดก่อนเผื่อขยื่น อ่า เผื่อมันขยื่นเราก็ได้เห็นแนวที่เราวัดไว้แล้ว อ่า เนี่ยเห็นไหมขยื่นแล้วเนี่ย อ่าอันเนี้ย อ้าว นี่ไงช่างก็ทำให้ดูถ้ามันขยื่นปุ๊บ เราจะเห็นไม่ต้องมาวัดใหม่ วันนี้ก็ เอาฟ้าฝนเป็นใจอีกแล้ววันเนี้ย นู่น อ้าว นู่นครึ้มมาแล้ว
เลิกงามยามดี
เลิกงามยามดีฟ้าฝนครึ้มมาครับ ลมอยู่ลมเย็นเป็นสุข อ่า เนี่ยครับ อ่า ช่างเขาก็หาอยู่ ได้แล้วก็ล็อกไว้
ดอกคนโป้พี่มันโชว์ด้วย
จะไปต่อ